ไม่ละไม่ละ
มาแล้วก็มาทักทายกันเลยเลย
กินมากินมาจะจะฝากมันเนี่ยโอ้
โอ เกือบโดนเกือบโดน
ของฝากเนาะของใคร
โอ้ของฝากจากคุณปู่ทองใบนะครับผม
ของไป
ปู่ทองใบให้ของฝากหรือให้ของดี
เอาอีกแล้วไม่หรอก
อ้าว คุณปู่ทองใบให้ของดีนะครับให้ของดี ครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
มาเด้อมาเด้อทุกท่าน
ครับ มาเด้อมาเด้อครับวันนี้ได้มาเยี่ยมชมตัวเป็นๆเลยนะครับผม นี่ นี่เป็นบุญวัฒนาของเราได้มาถ่ายนะครับผม ถ่ายพายทองใบนะครับผม โอ้อ้วนมากๆเลยนะครับผมอ้วนขึ้นมากเลย เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ ได้มาถ่ายให้เป็น บารมีแก่ช่องเรานะครับผม
เออวางเลย กินกล้วยดีกว่าสวยๆโอ้ อร่อยไหม
ตาทองใบอ้วนมากเลยนะครับ
เออ มาเลย โอ้ อ่ะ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  อร่อยอร่อยเลย เท่าไหร่ ทำเหมือนงาช้าง อ่ะเนี่ย ให้มันตื่นเต้นเนี่ยไม่ใหญ่เนี่ยมันตื่นเต้นได้ตลอดนะ
ครับผมโอ้สุดยอดเลยนะครับ
ตื่นเต้นนี่ตลอดไงไม่ใหญ่
โอ้จริงๆนะครับบารมี อ้วนมากเลยนะครับ โอ้ มีวาสนาได้มาถ่ายให้ชมนะครับผมเป็นบุญของช่องของเราอีกเลยนะครับผม ได้มาอยู่ใกล้ๆครับพายทองใบ ชมความรูปหล่อนะครับ อ้วนมากเลยนะครับผมอ้วนจริงๆไม่ใช่จะตกมันแล้วบ่นี่ ดูครับอ้วนมากๆเลย ดูเหมือนจะชำเลืองดูเรานะครับ แต่ว่า คนอื่นไม่ชำเลืองดูแต่ว่าดูสึกว่าจะชำเลืองดูคนโต้งนะครับ นิ่งจริงๆนะครับโอ้
เรื่องอะไร
สง่างาม
นี่นี่
หล่อสง่างามมากเลย
ป้า ป้านี่ เอาป้ายเขาอยากจะเอาเอาแต่ข้างบน เออเอาแต่ข้างบนพุงพุงไม่เอาโอเคขแมวนะ หนึ่งสองสามขแมวนะ
ดูดูระแวงระแวง หันมองคนหลาย พญาทองใบหันดู คนหลาย ไม่มีคำบรรยายครับผม ก็ให้ภาพบรรยายกันแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไง บารมีสูงสูงนะครับ ใหญ่สวยหล่อ ครบเซตเลยครับผม ในกล้วยมาฝากก็อย่าต้องเอาคุณปู่ทองใบด้วยนะครับ อืมโอ้
เจ้า ที่ไหนล่ะข้างกันที่ไหนล่ะ
งายาวจริงๆครับผมดูครับโอ้ ไม่มีที่ตำหนิเลย
จะตามรายงาน แม่ทองใบ ปกป้องคุ้มครองลูกหลานเด้อ ก่อน ก่อนนักวันคนเก่าเขาบอกว่า ไม่มีใครเข้าใกล้ได้ไม่มีนั่นได้ จะทำอะไรหน่อย
โอ้ สง่างามจริงๆครับผมอยู่ในโรงช้าง ดินโนนสูงสูงยิ่งตัวสูงมากเลยนะครับผมคือเป็นโนนสูงแล้วก็ยืน ยิ่งสูงยิ่งสง่างามมากๆเลยนะครับ เป็นช้างที่ดูไม่เบื่อนะครับ คุณปู่ทองใบพญาช้าง ดูไม่เบื่อเลยนะครับอ้วนจริงๆครับผมอ้วนขึ้นมากเลย อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อ้าวเริ่มจะโยนไม้ใส่คนโต้งแล้ว เริ่มจะโยนหญ้าแล้ว เฮ้ย อ้าวดูครับผม โอ้สงสัยจะไม่ชอบคนโต้งนะครับ ดูครับจะโยนไปแล้วโอ้คุณปู่ <laughs> คุณปู่จะแกล้งคนโต้งนะครับ คือคนอื่นไม่ยอมไม่เป็นไรนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่แล้วไม่แล้วก็ต้อง
โอ้ <laughs> ไม่พอใจอะไรคุณปู่ มาถ่ายคลิปให้ชม
ใจ ความต้องใจดีนะพ่อใหญ่นะ
<laughs> คุณ คุณปู่สงสัยไม่ชอบ <laughs>
เอาไม่ละไม่ละ
ไม่แล้วก็มาทักทายกันเลยเลย
กินมากินมาหรือจะจะฝากมากินโอ้
โอ เกือบโดนเกือบโดน
ของฝากเนาะใหญ่
โอ้ของฝากจากคุณปู่ทองใบนะครับผม
ดูทองไป
ปู่ทองใบให้ของฝากจะให้ของดี
เอาอีกแล้วไม่หรอก
อ้าว <laughs> คุณปู่ทองใบให้ของดีนะครับให้ของดี
ให้ของดีให้ของดี
ของดี
มันหวาน ให้คนต้นให้มันหวานเด้อ
อ๋อสงสัย คือเพื่อนๆมาทุกคนไม่เห็นทำใส่ <laughs> โอ้แกล้งคนโต้งคนเดียว
เอาอีกเลยเลย
<laughs>
เอาอีกเลย
เอาอีกแล้ว โอ้ <laughs> โอ้คุณปู่ทองใบ
เอาไป
<laughs>
รักคนโต้งมาก
กล้วย ครับรักมาก <laughs> รักรักคนโต้งคนเดียว
ให้ของดีตลอดเลย
กล้วยก็ให้กินแล้ว ปิ้ว
ปิ้ว ถ้ามันย้ายที่โดนนั่น
<laughs>
เห็นว่าคุณปู่ทองใบก็ทำให้
หลายชิ้นแล้วครับผม
ไม่ให้โดนเฉยๆแม
ครับทำให้ไม่ทำให้ไม่โดน่ ครับ ครับกลับบ้านแล้วเด้อบ๊ายบาย
ไว้ให้ จะให้ผู้ใหญ่กินกล้วยเมื่อไหร่คะ
กลับบ้านแล้วเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ